Sawaday Mos-Bye นวัตกรรมใหม่ในการป้องกันยุง ปราศจากดีทและสารเคมีกำจัดแมลง ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพสูงในการป้องกันยุงสำหรับทุกคนในครอบครัว มาดูกันชัดๆ ถึงประสิทธิภาพในการป้องกันยุงของ Mos-Bye เริ่มเลย การทดลองแรก ทดสอบความสามารถการไล่ยุงของ Mos-Bye สังเกตดูว่ายุงจะเลือกเข้าห้องใด ยุงที่ได้กลิ่น Mos-Bye ทางด้านขวา พยายามบินหนีไปอยู่ที่ด้านตรงข้ามเกือบทั้งหมด ด้านที่มี Mos-Bye ไม่มียุงอยู่เลย ชัดเจนว่า Mos-Bye มีประสิทธิภาพในการไล่ยุงได้อย่างดีเยี่ยม การทดลองที่สอง การต่อสู้กันระหว่างคนกับยุง ผู้ทดลองจะสวมถุงมือเจาะรูที่แขนทั้งสองข้าง โดยทา Mos-Bye ที่แขนข้างขวาเพียงด้านเดียว ทำการปล่อยยุงจำนวน หนึ่งร้อย ตัวเท่ากันเข้าไปในกล่องทั้งสองด้าน ดูที่แขนข้างซ้ายที่ไม่ได้ทา Mos-Bye สิ มียุงจำนวนมากมาเกาะที่แขนของผู้ทดลอง ในขณะที่แขนข้างขวาที่ทา Mos-Bye ไว้ไม่มียุงเข้ามาใกล้เลย ผลการทดลองพบว่ายุงไม่กัดแขนข้างที่ทา Mos-Bye ยืนยันได้ว่า Mos-Bye ป้องกันยุงได้จริง Mos-Bye ให้กลิ่นสมุนไพรธรรมชาติกระจายอย่างต่อเนื่อง หนึ่งขวดใช้งานได้ยาวนานถึงสองเดือน เหมาะสำหรับห้องนอน ห้องนั่งเล่น และทุกๆห้องในบ้านที่ไม่ต้องการให้มียุงรบกวน มีสองกลิ่นให้เลือก กลิ่นคาโมไมล์และตะไคร้หอม หาซื้อได้แล้วที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป